จะลงตรงไหนกันคะ อันนี้คนเดียวเหรอคะ
ค่ะ อันนี้ยังไม่สุดเหรอ
อ่าลงได้ตรงสุดสุดทางวงเวียนนะคะ
โอเค
อันนี้จะลงตรงเวียน
ค่ารถสองแถวสี่สิบบาท วันนี้มาลงหาดวอนนภานะ โอ้ เดินเล่นนิดนึง คาเฟ่นี่ก็อยู่ตรงนี้นี่เอง เดินไปดูนิดนึง โนมิสุเกะ ราเมง ก็ตอนนี้เราต้องเช็คอินเที่ยงเนาะเวลายังมีอยู่ เดี๋ยวหาอะไรกินนิดนึง น่ารัก ดูเมนู อืม อืม
ครับ
อืมกาแฟมี
สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
กาแฟมีเอสเปรสโซ่ไหม
ไม่มีเอสเปรสโซ่ครับมีแต่กาแฟตัวนี้ตัวเดียวนะครับ
มีตามนี้ อ่ะอันนี้ก็ได้
กาแฟหนึ่งแก้วนะคะ
แล้วก็ถั่วแดง
แล้วก็อันนี้เออ
ถั่วแดง
ใช้กินถั่วแดงหนึ่งที่นะครับส่งรายการนะครับขอทราบชื่อลูกค้าด้วยครับ
ที่เนตร
คุณเนตรนะครับ ของลูกค้าส่งรายการหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ รับมาสองร้อยบาท ห้าสิบบาทเงินทอนนะคะทุกคนลูกค้าเก็บไปเสร็จรอเล็กชื่อนะคะขอบคุณ
อ่า
อะไรลูก
เรียบร้อย กาแฟกับอะไรนะถั่วแดง เออ ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ นี่เนาะบรรยากาศ แดดดีมากแล้วตอนเนี้ย ได้แล้วนะแต่ไม่มีที่นั่งเลยอ่ะ อืม เออ มีแต่ที่นั่งแดดร้อนอ่ะ <laughs> แดดดีมาก โอ้ย เนี่ยหาที่ร่มๆก่อนเนาะ ก็ น่ากินมากเลย น่ารักด้วย อืม เอ้ย สวยเนาะน่ารักมากเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวเราไปเดินเล่นหาดวรภาแป๊บหนึ่งนะรอเช็คอิน ไปค่ะ อืมน่ารักจริงเนาะเห็นรีวิวมาตั้งนานละ ถ่ายรูปสวยด้วย ทางม้าลายไฟแดง ไปกันต่อ มีเซเว่นตรงนี้พอดีแวะซื้อของแป๊บหนึ่งนะลืมเอามา เดินตากแดดเล่นแป๊บหนึ่ง สวยมากเลยแสงดี ดีงาม เฮ้ยเด็กเล่นน้ำเต็มเลย อืม ลมเย็นมากเลยทุกคน มันมีแดดอยู่นะแต่ไม่ร้อน เอ้ยน่ารัก <laughs> น่ารักมาก คนก็ เยอะแต่ไม่ได้หนาแน่นมาก มีเสื่อให้เช่า นี่ตอนแรกว่าจะไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำด้วยนะสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลแต่ว่าพอดีม.บุรพาเขารับปริญญากันอยู่นี่ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก็เลยปิด นี่เนาะ อ๋อ มาหน้าโบสถ์ หาดวอนนี่ก็บรรยากาศดีไปอีกแบบนะร้านเยอะด้วย ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านต่างๆ นี่เนาะ ใกล้เวลาไปเช็คอินแล้วนะจะเที่ยงแล้ว นี่สิบเอ็ดโมงครึ่ง ประมาณนี้เนาะหาดวอนนภาเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่พักกันก่อนเลย